เรียกให้มาอยู่ในตุ๊กตาก่อน เพื่อที่ว่าจะได้ไม่ขัดขวาง แต่เรียกมาคือไม่ได้กักขังไม่ได้ทำลายนะครับ แต่เพื่อไม่ให้ยุ่งเกี่ยวกับเรื่องนี้เฉยๆใช่ไม่ให้ป้องกันทางฝั่งนู้นพอเรียกมาเสร็จปุ๊บครับ
คือไม่ให้ป้องกันทางฝั่งนู้น
จากนั้นก็เลยทำพิธีบาตรแตกโดยที่คุณแจ็คดูภาพถัดไปครับ
ทีมของคุณเป็นฝ่ายแบ่ง
มันจะมีภาพอยู่คือเป็นภาพที่มียัน
ผ้ายันต์สีขาว
ใช่ครับผ้ายันสีขาวอันนั้นคือเขาใช้ขึงกับบาตรแตกเอาไว้นะครับ
อืม อืม
เพื่อให้
เออ
อิทธิพลของมันสูงสุด
เอา
จากนั้นภาพถัดไปครับจะเป็นเท้า
อืม
ซึ่งจะเหยียบไว้บนบาตรแล้วก็เอาเหล้าขาวราดซ้ำ
อืม
เพื่อให้คุณไสยเนี้ยมันสำเร็จผล
ขนลุกว่ะว่ะอืม
แล้วภาพถัดไปครับจะเป็นบาตรที่มันแตกแล้วข้างในอ่ะมันจะเป็นรูปปั้นอยู่ ซึ่งอันนั้นน่ะเป็นรูปปั้นที่ทำคุณไสยเกี่ยวกับผู้ชายคนนั้นเอาไว้
อืม
ดังนั้นผลของบาตรแตกทั้งหมดครับ มันจะส่งตรงหาผู้ชายคนนั้นโดยตรง
อ๋อเอาบาตรครอบไว้
ใช่ครับเอาบาตรครอบผู้ชายคนนั้นเอาไว้อีกทีหนึ่ง
เออ เออ
คราวนี้ครับ ต่อมาหลังจากนั้น เมื่อคุณแบมทำทุกอย่างเสร็จ อาถรรพ์ทุกอย่างเสร็จ ผู้ชายคนนั้นครับ ผลสุดท้ายคือ ผู้ชายคนนั้นไม่มีบ้านอยู่อยู่บ้านไม่ได้ธุรกิจล่มสลาย
อืม
ลูกไม่สบายบ้านแตกสาแหรกขาดเลย ไม่เหลืออะไรเลยจริง
อืม
ๆ ส่วนที่ย้อนกลับมาคุณแบมครับ ทุกวันนี้ คือมีอาการเจ็บป่วยพูดติดขัดสมองคิดช้า
อืม
แล้วก็มีอาการเจ็บป่วยที่ง่ายมากครับ เช่น ตอนนี้เป็นเอ็นอักเสบอยู่ลุกนั่งลำบากมาก สาเหตุเพราะว่าแค่ยกสำรับกับข้าวเฉยๆ แล้วก็นั่งลงที่โซฟา เป็นทันทีเลย
ครับ
แล้วก็เป็นโรคซึมเศร้าขั้นรุนแรงนะครับทำยังไงก็ไม่ดีขึ้น
อืม
แต่คราวนี้ครับ มันยังไม่จบแค่นั้น ตัวคุณแบมเองหลังจากที่เข้าไปอยู่ในคุณไสยตรงนี้ครับ แล้วก็เห็นว่าทุกอย่างอ่ะ มันเกิดขึ้นแล้วมัน เกิดผลจริง ก็เลยเริ่มคุยกับอาจารย์ว่า แล้วมันมีคุณไสยเกี่ยวกับด้านเสน่ห์ไหม
อืม
เพราะว่าหนูรู้สึกว่าถ้ามีเสน่ห์แล้วมันก็จะสามารถ หาเงินหาทองหางานต่างๆได้ง่ายขึ้น
อืม
อาจารย์ก็เลยตกลงที่จะทำเสน่ห์ให้ครับ โดยที่คุณแบมเองบอกเลยว่านอกจากค่าพิธีแล้ว ทุกอย่างที่ได้เงินมาจากการทำเสน่ห์อาจารย์ เขาจะแบ่งให้อาจารย์ครึ่งหนึ่ง
อืม
แล้วก็จริงครับ คุณแวมชีวิตช่วงนั้นวนเวียนอยู่แต่กับการทำ ไสยศาสตร์
อืม
ประมาณว่าวันนี้ทำคุณไสยเสร็จ อีก 2-3 วันต้องไปเติมใหม่
อืม
แต่ก็มีคนเข้าวนเวียนเข้ามาจริงๆ มีลาภ มีเงินจากทางเพศตรงข้ามเข้ามา เงินจากทางนู้นทางนี้เข้ามาเยอะมากในช่วงเวลานั้น ซึ่งคุณแบมก็ได้โอนให้อาจารย์ทั้งหมดจริงๆนะครับ แต่คราวนี้ มันมีประเด็นอยู่ที่ว่า หลังจากนั้นครับคุณแบมยิ่งรู้สึกว่ายิ่งทำไปอ่ะตัวเองจากที่เคยรู้สึกว่าตัวเองเป็นคนที่สวยนะดูดีนะแต่ตัวเองเริ่มรู้สึกหมอง เริ่มเกิดความรู้สึกไม่มีความสุขในชีวิต จนต่อมาครับ คุณแบมบอกว่า พยายามแล้วนะที่จะตัดเรื่องคุณไสยออกจากชีวิตแต่คุณแจ๊คครับคุณแบมลืมคิดไปข้อหนึ่ง ถ้าคุณแบมหยุด มันจะมีคนเสียผลประโยชน์ คุณแบมบอกว่า สิ่งที่เกิดขึ้นน่ะ เขามั่นใจแน่นอนว่าอาจารย์ต้องมีส่วนเกี่ยวข้อง
อืมเพราะอาจารย์เสียผลประโยชน์ คนเคยได้อะคนเคยได้เงินจากอ๋ออย่างเงี้ย
ใช่ครับ
ง่ายๆอ่ะ
ใช่ ดังนั้นมันก็เลยกลายเป็นว่า เขาเชื่อว่า ทุกอย่างที่ข้อมูลตัวเองที่อาจารย์มีอะครับ อาจารย์สามารถทำอะไรใส่ตัวเองก็ได้
ใช่เพราะเราให้เขาไปหมดแล้วไม่ว่าจะเป็นวันเดือนปีเกิดเวลาตกฟากทุกสิ่งทุกอย่าง มันคือเขามีสื่อหมดแล้วอ่ะ
ใช่ครับ ใช่ดังนั้นเมื่อไหร่ที่ตัวคุณแบมเองรู้สึกว่าอยากจะหยุดมันเกิดความรู้สึกตลอดว่าไม่ได้ฉันต้องโทรหาอาจารย์ ฉันต้องไปทำเสน่ห์เพิ่มฉันจะต้องหาเพิ่ม
อืม
มันเป็นอย่างนี้วนเวียนไปเรื่อยๆครับ แล้วคราวนี้ยิ่งเป็นมันก็ยิ่งกลายว่าตัวเองยิ่งทำยิ่งหลงเข้าไปในอำนาจของไสยศาสตร์แล้วก็ความโลภ ยิ่งทำยิ่งได้เงินสูงขึ้นสูงขึ้นสูงขึ้นครับ จนสุดท้ายแล้วอ่ะมันถึงจุดจุดหนึ่งคือแบมบอกว่าทุกครั้งที่ไปทำเสน่ห์ มันจะมีวิญญาณตนหนึ่งครับ เหมือนเดินทะลุผ่านประตูเข้ามาเลยแล้วเข้ามาหาคุณแบม เพื่อทำอะไรบางอย่างกับคุณแบมทุกครั้งที่ไปทำเสน่ห์
อืม
วนเวียนชีวิตวนเวียนอยู่แบบนี้ครับ
ครับ
จนวันหนึ่งอ่ะคุณแบมบอกว่า เขารู้สึกว่าตัวเองไม่ไหวแล้วกับสถานการณ์แบบนี้ทั้งหมด ทุกอย่างมันยุติได้เนื่องจากวันวันหนึ่งครับคุณแบมเริ่มรู้สึกว่าเขาต้องทำบุญบ้างแล้วเขาเริ่มใส่บาตรไปทำบุญที่วัดครับแล้วคราวนี้มันมีเหตุการณ์หนึ่งที่คุณแบมบอกว่ามันเป็นจุดน่าจะสิ้นสุดคือมันมีวันเกิดปีหนึ่งครับคุณแบมไปเป็นเจ้าภาพถวายน้ำปานะที่วัดหนึ่ง
ครับ
แล้วพอเราเป็นเจ้าภาพครับก็มีพระ29รูปท่านในเมื่อเป็นเจ้าภาพท่านก็สวดปาฏิโมกข์ให้ครับ คุณแบมบอกพอจบบทสวดปาฏิโมกข์เขาบอกว่า จากอาการตอนแรกอะที่เขารู้สึก หนักหนักหัวเพราะมันวนเวียนอยู่กับไสยศาสตร์นะครับเขาบอกว่าเขารู้สึกสั่นไปทั้งตัวใจสั่นแบบเหมือนแบบว่ากระตุกกระตุกแล้วเขาบอกว่าอยู่ๆเขารู้สึกโล่งโล่งมาก ตอนออกจากโบสถ์อะเหมือนตัวเขาเองทบทวนถึงความผิดทุกอย่างที่มันเกิดขึ้นว่าชีวิตเขาทำอะไรลงไปเนี่ย สุดท้ายทุกวันนี้ครับตัวคุณแบมเองอะ เลิกทุกอย่างเลย
อืม
ไสยศาสตร์ใดๆก็ตามเลิกทั้งหมด ส่วนตัวอาจารย์เองก็ไม่ได้ติดต่อกันอีกคุณแบมบอกว่าติดต่อไปเพื่อสวัสดีปีใหม่อาจารย์ก็จะไม่ตอบ แต่ถ้าเกิดติดต่อเรื่องทำคุณไสยจะตอบนะครับ
อืม
จะเป็นอย่างนี้ตลอด
อืม
คราวนี้ครับ ตัวคุณแบมเองผลกระทบที่เกิดขึ้นคือทุกวันนี้ครับ ตัวคุณแบมเองยังเห็นวิญญาณอยู่
อืม
คุณแบมบอกว่าหลายๆครั้งครับเห็นดวงวิญญาณมาปรากฏอยู่รอบตัวเห็นยืนอยู่ข้างเตียงอย่างตอนที่ทำคุณไสยอะครับ
อืม
ที่ว่า ทำคุณไสยอยู่ครั้งหนึ่งคุณแบมบอกว่าทางตัว อาจารย์ เขาส่งผีพายตนหนึ่งมาชื่อแม่มาลี
ครับ
ในตอนนั้นนะครับคุณแบมผมถามเขาว่าคุณแบมผลกระทบที่เกิดขึ้นเคยเจอแบบตัวเป็นๆบ้างไหม
อืม
คุณแบมบอกว่าครั้งแรกเลยก็คือตอนกล่องคุณไสย ตอนกล่องคุณไสยที่จะทำพิธีใส่ผู้ชายคนนั้น
อืม
คุณแบมบอกว่าหลังจากที่ทำกล่องคุณไสยได้ไม่นานเขานอนหลับอยู่ครับแล้วเขาบอกว่าเขาฝันกึ่งหลับกึ่งตื่นเจอผู้หญิงคนหนึ่งเดิน ทะลุผ่านประตูเข้ามา แล้วก็ยื่นหน้ามาใกล้ๆหน้าของ คุณแบมแล้วก็เอามือจับหน้าไว้แล้วก็ลูบหน้าคุณแบมไปมาแล้วบอกว่าเขาชื่อแม่มาลิเดี๋ยวเขาจะช่วยเรื่องทุกอย่างเอง คุณแบมก็ได้โทรหาอาจารย์เลยครับว่าเนี่ยเมื่อกี้มีผีผู้หญิงตนหนึ่งมาอย่างนี้อาจารย์บอกก็อาจารย์ส่งไปเองชื่อว่าพายแม่มาลิ ตอนที่คุณแบมไปที่ตำหนักอาจารย์ในวันที่จะทำพิธีอะครับก็เลยได้เห็นชัดๆเลยว่าแม่มาลิหน้าตาเป็นยังไงเป็นรูปปั้นอยู่ที่ตำหนักอาจารย์ครับ
อืม อืม
และอย่างตอนอาถรรพ์บาปแตกคุณแบมก็เจอครับบอกว่าขณะขับรถอยู่ครับรู้สึกเหมือนมีใครอยู่ด้านหลังที่นั่งตัวเองครับก็เลยมองผ่านกระจกมองหลัง มันมีผู้ชายแก่ๆคนหนึ่งครับ คุณแบมบอกจำลักษณะได้แม่นก็เลยโทรบอกอาจารย์อาจารย์หนูเจอแบบนี้มาอาจารย์บอก ก็ปู่โพงไง
อืม
เขาตามไปคุ้มครอง
ครับ
สรุปแล้วชีวิตคุณแบมก็เลยวนเวียนอย่างนี้ครับกับดวงวิญญาณกับไสยศาสตร์ทุกวันนี้ ผลกระทบที่คุณแบมเจอขึ้นนะครับไม่มีอะไรดีขึ้นเลยมันแย่ลงเรื่อยๆส่วนผู้ชายคนนั้นปัจจุบันนี้เป็นยังไงบ้างไม่ทราบเพราะว่าคุณแบมไม่ได้ติดต่อผู้ชายคนนั้นอีกเลย นะครับ เรื่องที่คุณแบมฝากมาจะประมาณนี้แล้วเขาก็สาเหตุที่เขาฝากเรื่องทั้งหมดมาครับ เขามีประโยคที่ผมขออนุญาตอ่าน แบบนี้ครับเขาบอกว่า สุดท้ายนี้เขาขอบคุณคุณตีมากที่ฟังเรื่องราวของชีวิตหนูนำไปถ่ายทอดให้ผู้คนฟังเป็นอุทาหรณ์ให้ระวังกับไสยศาสตร์มนต์ดำมันไม่ใช่เรื่องเล่นๆถ้าเข้าไปทำแล้วมันจะหลุดออกจากพิธีกรรมยาก คนที่มีอาคมจริงๆอ่ะเขารู้ชื่อนามสกุลจริงของเราอ่ะมันต่อจิตของเราเสร็จเรื่องพิธีกรรมอ่ะทุกอย่างจบเลยนะ ดังนั้นเขาเลยบอกว่ากว่าเขาจะหลุดออกจากพิธีนี้ได้เขาเสียเงินไป 7-8 หลักเลยนะ
โอ้โฮ
ในเวลาไม่นาน
อืม
ซึ่งตอนนี้คุณแบม ที่ผมบอกครับว่าคุณแบมเป็นคนที่มีธุรกิจมีเงินมีอะไรตอนนี้เหลือคอนโดที่เดียวนอกนั้นทุกอย่างขายทิ้งหมดแล้วครับเพราะไม่เหลืออะไรเลย แล้วทุกวันนี้ ที่อยู่คอนโดที่เดียวก็จริงแต่เงินที่รักษาโรคต่างๆที่เป็นอยู่ก็ไม่รู้จะยื้อ ต่างๆได้นานแค่ไหน นี่คือคำบอกที่ว่าทำไมไม่แน่ใจอีก 2-3 สัปดาห์จะได้คุยกันไหม เรื่องราวทั้งหมดจะประมาณนี้ครับคุณแจ็ค
คิดอยู่แล้วว่าเรื่องเนี้ยมันจะต้อง ดิ่งมันจะต้อง dark นะแต่ จะบอกงี้ครับว่าจะไปโทษคุณแบมเขา ฝ่ายเดียวมันก็ไม่ได้นะเพราะเข้าใจเขาอย่างหนึ่งว่าเขาอยู่ของเขาดีๆอ่ะ แล้วก็มีคนไม่ดีสักคนหนึ่งเข้ามาตีสนิทเข้ามาหวังดีแล้วก็เข้ามาทำบางสิ่งบางอย่างใส่เขา
ครับ
แล้วเขาก็รู้สึกเอ๊ะตัวเองมันแปลกๆยังไงก็ไม่รู้เช็คไปเช็คมาปรากฏว่าตัวเองน่าจะโดนทำของใส่
ครับ
confirm ชัวร์ว่าเป็นการทำของใส่ผมแค่กลัวอย่างเดียว แค่กลัวว่า สมมุติถ้าเรามองอีกมุมหนึ่ง สมมุติว่า ผู้ชายคนนั้นไม่ได้ทำของใส่
ครับ
แต่คุณแบมไปโดนหลอกจาก อาจารย์คนเนี้ย ว่าผู้ชายคนนั้นทำของใส่
ครับ
เพื่อให้คุณแบม มาเอาเงินมาจ้างอาจารย์ ในการไปทำของใส่เขาอย่าลืมนะครับว่าคนที่เขาร่ำเรียนมาทางด้านนี้เราพูดกันตรงๆว่า เราต้องมองเขาในแง่มุมของความ dark ก่อนนะ
ครับ
เพราะว่าเขาร่ำเรียนมาทางด้านนี้ เราปฏิเสธไม่ได้ครับว่าเขาคงไม่ได้ร่ำเรียนมาเพื่อเอามาช่วยคนแบบขาวสะอาดจริง
ครับผม
ๆแต่ถ้าเกิดว่า คุณแบมอ่ะกลายเป็นเหยื่อซะเอง เพราะว่าดูจาก
ผมถามประเด็นนี้แล้วคุณแจ็ค
เออเออเออ
ซึ่งผมถามว่าแล้วคุณแบมแน่ใจได้ยังไงว่าเป็นของผู้ชายคนนั้น
เออ เออ
คุณแบมบอกว่าเพราะหลังจากที่ ช่วงนั้นน่ะเขาคิดถึงแต่หน้าผู้ชายคนนี้คนเดียวเลยนะตอนที่คิดถึงมากๆเลยอ่ะอาจารย์ยังไม่ได้เข้ามาเกี่ยวข้องในเหตุการณ์นี้แต่หลังจากที่อาจารย์เข้ามาเกี่ยวข้อง
อืม อืม
เขาไม่นึกหน้าผู้ชายคนนี้อีกเลยหน้าผู้ชายคนนี้หายไปจากสารบบ ไม่โหยหาไม่ร้องไห้
อืม
ไม่อะไรทั้งสิ้นเลย
อืม
เขาเลยบอกว่าต้องผู้ชายคนนี้อย่างเดียวเลย แล้วก็ จากนั้นครับผมก็ถามต่อว่าแล้วพื้นเพผู้ชายคนนี้เป็นยังไงเพราะว่าผมบอกว่าการที่นำเรื่องมาเล่าอ่ะมันจะมีผลอะไรไหม เขาบอกว่าผู้ชายคนนี้จริงๆแล้วก็เป็นสายที่ทำของพวกนี้เหมือนกันเพราะว่าเขาจะมีคล้ายๆว่าสินแสประจำตัวคนหนึ่ง เวลาเขาจะทำอะไรเกี่ยวกับบริษัทอ่ะเขาจะให้ลูกน้องออกมาหมดเลยเหลือแค่ตัวเขากับ หมอสินแสคนนั้นแค่นั้นแล้วก็ทำอะไรกันอยู่ข้างในไม่รู้ ดังนั้นคุณแบมเลยบอกว่า น่าจะเป็นคนที่เกี่ยวข้องกับพวกเรื่องไสยศาสตร์เหมือนกัน อืม
อ่ะโอเคถ้ามันเป็นอย่างนั้นจริงๆก็ต้องมองกลับมาที่คุณแบมว่า นี่มันคือความซวยซ้ำซวยซ้อนจริงๆนะ มาเจอคนไม่ดีในเวลาที่มันไล่เลี่ยกัน
ครับ ใช่
เหมือนกับจะมาช่วย ให้ ฟังทางฝั่งซ้ายมันดีขึ้นแต่ตัวเองกลับทำซะเองเพราะ ผมว่าตัวของ คุณแบมก็ยื่นข้อเสนอที่มันน่าจะหอมหวน ให้กับเขาด้วยถูกป่ะ ว่าถ้าอาจารย์ทำให้หนูหนูจะให้อาจารย์แบบนี้แบบนี้มันเป็นข้อเสนอที่คนอยู่เฉยๆอ่ะ
ใช่ครับ ใช่
แล้วเขาได้ใน
ใช่ได้เงิน
มันก็ยิ่งเพิ่มความน่ากลัวความ dark ให้จิตใจคนเข้าไปใหญ่ โห และอีกอย่างหนึ่งคือเราก็ยังคงคุยกลับมา คำเดิมนะครับว่าไอ้เรื่องของคุณไสยมนต์ดำไม่ว่าจะเป็น จะมากจะน้อยจะเล็กจะใหญ่ จะนิดจะหน่อยยังไงก็แล้วแต่ผมว่าอย่าไปยุ่ง
ครับใช่
การใช้ไสยศาสตร์มนต์ดำคือการ บังคับจิตใจคนคือการทำร้ายคนในทางอ้อม ซึ่ง
ครับ
การทำร้ายในทางตรงก็คือเดินเข้าไปเดินไปตบหน้าเดินไปต่อยอย่างเงี้ยนี่คือการทำร้ายทางตรงอันนี้ในมุมผมนะแต่ถ้าเกิดเป็นคุณไสยมนต์ดำมันไม่มีหลักฐานในการเอาผิดไง ถูกป่ะ
ใช่
เรารู้อยู่แก่ใจว่าเราอยากจะทำร้ายใครเราก็ไปให้คนที่เขามีความรู้ทางด้านนี้ทำร้ายคนคนนั้นซึ่งทางกฎหมายมันเอาผิดกันไม่ได้ แต่กฎแห่งกรรมมันเอาผิดได้ไง
ครับ ใช่
แล้วที่
ถูกต้อง
ทั้งหมดกำลังเจออ่ะ นี่คือกฎแห่งกรรมของแท้เลยนะ
ใช่ครับที่คุณแจ็คพูดอ่ะ
มันน่ากลัวกฎหมายอีก
คุณแจ็คพูดถูกเลยเพราะว่าอย่างนี้ครับที่คุยกับคุณแบมมาถ้าสังเกตดูดีๆนะครับจากตอนแรกคนที่ไม่เชื่อคุณใสเลย step ต่อมาโดนทำคุณใสใส่
ก็ใช่
step ต่อมาทำคุณใสคืน
ใช่
step ต่อมาทำคุณใสทั้งหมดใส่ตัวเองเพื่อให้ตัวเองดีขึ้น
ใช่ ใช่
สุดท้ายชีวิตมันจะวนเวียนแบบนี้เลยครับเขาถึงได้ออกมาให้เล่าเรื่องนี้เป็นอุทาหรณ์ว่าอย่าไปยุ่งตั้งแต่ต้นดีที่สุด อืม
มันคือบาปกรรมอ่ะ มันคือกรรมที่ ผมถึงถามไงว่าณตอนนั้นคุณแบมยอมแลกเหรอ คุณแบมยอมแลกเพราะความโกรธ
ใช่ ใช่ครับคืออย่างนี้คุณแจ็คถ้าได้คุยกับคุณแบมนะเหมือนผมแล้วก็เห็นคุณแบมใน ภาพในเฟซในอะไรเขา จะรู้เลยว่าชีวิตเขาเป็นคนที่สมบูรณ์แบบมากๆเลยนะแต่ใช่
Perfect
perfect เลยแต่ตอนนี้กลายเป็น คนที่พูดจาติดขัดต้องเป็น ทุกอย่างไม่เหมือนคนปกติเพราะการกระทำของคนคนหนึ่ง แล้วบางคนจะบอกว่าก็ไม่น่าไปทำเขาคือ ผมพูดคำนี้กับคุณแบมไม่ได้จริงๆครับ
เขาโกรธเขาโกรธเขาเจ็บเขาโดนทำมาผมเข้าใจเขานะเขาโดนทำ
เพราะว่า ใช่ ก็ ผมก็พูดคำนี้ว่าผมเข้าใจคุณแบมนะ
เออ
อืม
เขาอยู่เขาดีๆเวรกรรมมันมาหาเขาเองอ่ะไอ้นั่นคือเวรกรรมของแท้เลยนะ มาสร้างกรรมกับเขาอ่ะซึ่งเขาอยู่ของเขาดีแล้ววันหนึ่งเขาไม่ปกติเขาไม่ได้ใช้ชีวิตตามปกติจากที่เขาเคยมีชีวิตที่
ใช่
perfect จนชีวิตเขา down ลงต่ำลงผมว่าอารมณ์นั้นอ่ะ มันพูดยากว่าเอ้ยไปทำคืนเขาทำไม ถ้าสมมุติว่าเป็นเราดูสิเราไม่ใช่พระอิฐพระปูนนะ
อืม
เราไม่ใช่พ่อพระแม่พระนะต้องยอมรับกันก่อนนะ
จริงครับ ใช่
ในเมื่อมันรู้อยู่แล้วว่ามันมีทางที่สามารถจะทำคืนได้อะ มันก็อยากจะแก้แค้นอ่ะ
ใช่ครับ จริง มันก็เลยเป็นเรื่องที่ดิ่งๆนิดนึงเนาะ
อืม
อืม
โอ้ขอบคุณมากขอบคุณคุณแบม ขอบคุณครูตรี ขอบคุณในที่นี้คือขอบคุณที่เอาเรื่องนี้
ครับ
มาเล่าสู่กันฟังนะครับผมว่ามันเป็นเรื่องที่ดีเรื่องหนึ่ง
อืม ครับ
คนเราถ้าฟังและจับจุดเรื่องนี้ถูกเราจะรู้แล้วว่าเราควรทำอะไรและเราไม่ควรทำอะไร
ครับแล้วก็คำพูดหนึ่งแจ็คผมพูดกับคุณแบมไม่แหละแต่ผมอยากพูดออกอากาศด้วยคือถ้าเรื่องนี้มันเป็นอุทาหรณ์ให้ใครๆหลายๆคนแล้วมันเกิดผลบุญขึ้นมา ผมอุทิศให้คุณแบมเลยครับให้ทุกอย่างมันดีขึ้นมันไม่ใช่แค่ 2-3 สัปดาห์ผมเชื่อว่าคุณแบมยังสามารถดำเนินชีวิตต่อไปได้อีกนานครับ
สี ใสๆอ่ะให้ว่าจะดีเฮีย เชื่อ
และมันทุกอย่างมันจะดีขึ้นคุณแบม
ผมว่าตอนนี้ในเมื่อมันเหตุการณ์มันเกิดขึ้นแล้วอะ อะไรก็แล้วแต่ที่เราสามารถทำได้ตอนนี้เพื่อความสบายใจของเราก่อนคุณแบมสิ่งที่เราทำมาเราไม่สามารถที่จะลบล้างเราไม่สามารถที่จะย้อนเวลากลับไปทำให้มัน เป็นปกติเหมือนเดิมได้แต่ในเมื่อวันนี้เราอยู่ตรงนี้แล้วเราอยู่จุดนี้แล้วอะ อะไรก็แล้วแต่ที่มันเกิดขึ้นผมว่าเดี๋ยวมันก็ผ่านไป เพราะฉะนั้นอะไรที่มันทำให้เรารู้สึกสบายใจได้เราก็ทำเช่น ทำบุญ ไม่รู้มันช่วยได้เยอะมากน้อยขนาดไหนแต่ผมเชื่อว่ามันจะทำให้เราสบายใจได้เข้าวัด
ครับ
ฟังธรรมะนั่งสมาธิวิปัสสนากรรมฐานเพื่อให้จิตใจเราสงบลงผมว่าส่วนหนึ่งสามารถช่วยได้ ไม่มากก็น้อย
ครับ
เพราะว่าถ้าเรา
จริง
อยู่กับโซเชียลมากๆอยู่กับอะไรพวกนี้มากๆเดี๋ยวมันจะยิ่งฟุ้งซ่านไปกันใหญ่ ถูกไหมครับเพราะว่าทุกวันนี้เราต้องยอมรับว่าข่าวโซเชียล หนักๆก็เยอะ ถูกไหมเจอข่าวอะไรตื่นเช้ามาเจอข่าวแต่ละวันเดี๋ยวฆ่ากันตายเดี๋ยวทำร้ายนู่นเดี๋ยวลูกตีพ่อพ่อฆ่าแม่แม่ฆ่าพ่ออะไรก็ไม่รู้ถูกไหมเพราะฉะนั้นผมว่าเราวางเรื่องพวกนี้ไว้คุณแบมแล้วเราลองไปใช้วิถีแห่งความสงบ
ครับ
เข้ามาช่วยตรงนี้ดีกว่าเข้ามา
ครับ
ทำให้มันทุเลาลง
ครับ จริง
เนาะ
ได้แต่ พูดเป็นกำลังใจให้ ผมพูดได้เท่านั้นจริงๆคุณแจ็คผมก็พูดคุณแบมว่าแบบสู้ๆครับ
คำว่าสู้ๆมันอาจจะเล็กน้อยนะแต่ผมว่านั่นแหละมันคือการเติมกำลังใจให้กันได้
อืม
นะคุณแบมนะ
อืม
ผมเชื่อว่าตอนนี้คุณแบมฟังอยู่ลองใช้วิธีการที่ผมได้บอกไป ผมว่ามันอาจจะไม่ช่วยได้ทั้งหมดแต่มันช่วยทุเลามันช่วยบรรเทา บางสิ่งบางอย่างในจิตใจได้
ครับ
บางที ผมคิดเครียดเวลา มันมีอะไรยุ่งเหยิงในใจบางทีเราเข้าไปในวัดอะเฮ้ยมันช่วยได้จริงๆอันนี้ไม่ได้บอกว่าตัวเองโอ้โหสายธรรมะเป็นพ่อพระนะไม่ใช่นะไปบางที่เรารู้สึกว่าเฮ้ยมันสงบมันเย็น มันมีสมาธิไปนั่งฟังเสียง กระดิ่งโมบายในวัดกุ้งกิ้งกุ้งกิ้งเฮ้ยบางทีมันรู้สึก สบายใจขึ้นจริงๆนะ
อืมจริงครับ
ลอง ดูคุณแบมเป็นกำลังใจให้
ครับผม
ขอบคุณครูตีเช่นกันครับที่มาเล่าเรื่องนี้ให้พวกเราได้ฟังกัน
ยินดีครับ
แล้วก็ฝากเข้าไปติดตามครูตีด้วยที่ครูตีมีเรื่องเล่าทาง YouTube
ใช่ครับมีช่องครูตีมีเรื่องเล่าครับก็รบกวนท่าน ผู้ฟังทุกท่านเมตตาเข้าไปกดติดตามและรับฟังช่องครูตีมีเรื่องเล่าหน่อยครับก็จะมีเรื่องต่างๆเล่าสู่กันฟังนะครับ
ครับ ครับ
แล้วก็ตอนนี้เริ่มทำ TikTok ครับคุณแจ็ค ชื่อช่องครูตีมีเรื่องเล่าเหมือนกันก็รบกวนทุกท่านติดตามช่องครูตีมีเรื่องเล่าในทาง TikTok ด้วยนะครับ
นะครับแล้วก็เนี่ยเล่าไปไอไปเอาไปไอไปนะครูตีนะ
มีนาครับมีนาผ่าตัดมีนา
นะ <laughs> หายไวๆหายไวๆมีคนบอกเฮ้ยได้ยินเสียงไอได้ยินเสียงไอคือผม
ครับ